ธุดงค์ไพรสุดขอบฟ้าตอนที่สี่ ตะลุยเมืองบาดาล เนิ่นนานผ่านวันที่เหล่าคณะผู้เดินทางทั้งสี่ได้ร่วมแสวงหาธรรมอันสงบภายใต้ท้องฟ้าพื้นกว้าง ป่าเขาลำเนาไพรและดูจะไม่มีสิ่งใดขวางกั้นความมานะพยายามเพื่อจะไปให้ถึงจุดหมาย หลวงตาที่พร่ำสอนสรรพวิชาความรู้จนเด็กน้อยทั้งสามเข้าใจถึงแก่นธรรมในการเดินธุดงค์ เมื่อการเดินทางอย่างไม่มีจุดสิ้นสุดได้มาถึงป่าแถบหนึ่งซึ่งคาดว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้าน หลวงตาผู้ชำนาญการธุดงค์จึงสั่งให้ขบวนธรรมยาตราจุดตั้งกลดที่นั่น ไอ้จอยและเณรทั้งสองรู้สึกชื่นชอบในความงดงามของบรรยากาศโดยรอบทั้งเสียงนกเสียงกาทั้งเสียงใบไม้ที่พลิ้วไหวไปตามสายลมอีกทั้งยังมีม่านน้ำตกที่ไหลกระเซ็นเป็นจังหวะชวนให้สุขใจ ไอ้จอยผู้มีหน้าที่เป็นโยมอุปถากเริ่มจัดแจงก่อไฟเพื่อต้มน้ำและชงชาใบไม้ตามเดิม ส่วนเหล่าสงฆ์ก็ปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอนอยู่มิได้ลดละความพยายามจนเวลาล่วงเลยมาจวบจนจะพลบค่ำหลวงตาจึงมุ่งเข้ากลดเพื่อนั่งวิปัสสนากรรมฐานต่อไป ราตรีที่มืดดำย่างกรายเข้ามาโดยเงียบเชียบทุกคนต่างอยู่ในอาการสงบจนทุกสรรพเสียงที่แว่วผ่านชั้นหูแลดูจะชัดเจนทียิบ ไอ้จอยนั่งเขี่ยกองไฟเรื่อยเปื่อยเพื่อให้ความเหน็บหนาวได้ผ่านพ้นไป แต่แล้วเพียงไม่นานก็กลับมีเสียงของใครหลายๆคนเดินตรงเข้ามายังเขตสงฆ์นั้น เสียงพูดคุยกันจอแจทำให้ไอ้จอยผุดลุกขึ้นนั่งด้วยความตื่นตกใจ แต่ภาพที่ปรากฏตรงหน้าบัดนี้ไม่มีสิ่งใดเคลื่อนไหวเลยนอกจากกิ่งไม้ใบหญ้าที่ลู่เอนตามลม สัตว์ป่าใหญ่น้อยที่ออกหากินกลางคืนยังคงทำหน้าที่ของมันไปตามธรรมดาที่เคยเป็น เหงื่อเม็ดเคืองไหลออกมาโซมใบหน้าของเด็กชายแล้วทันใดนั่นเองหลวงตาก็เอ่ยวาจาออกมาจนทำให้ไอ้จ่อยสะดุ้งสุดตัว อย่าตกใจไปเลยโยมป่าก็คือป่านั่นแหละ ละละหลวงตาหลวงตาได้ยินเหรอครับไอ้จ่อยเอ่ยถามด้วยความสับสนและงุนงงแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็พลันมีเสียงของสามเณรแดงโผล่ทะลึ่งขึ้นมากลางบทสนทนา ข้าก็ได้ยินไอ้ทองก็ได้ยินใช่ไหมวะ เณรแดงกล่าวพลางหันหน้าไปถามเณรทองที่นั่งอย่างสงบนิ่งอยู่ในกลดข้างๆ ความรู้สึกตื่นตัวของไอ้จ้อยเกิดขึ้นทันทีเมื่อเขาเห็นเณรทองพยักหน้าเป็นการยืนยัน อย่าไปคิดมากเลย นั่งสมาธิต่อไปเถิด เอ็งก็เข้านอนได้แล้วนะไอ้จอย ดึกแล้ว ขอรับหลวงตา ไอ้จอยตอบรับคำแนะนำของหลวงตาโดยทันที เขาค่อยๆเอนตัวลงนอนข้างๆกองไฟที่ลุกโชน แต่ความคิดและแววตายังคงพุ่งพล่านไม่ต่างอะไรกับเปลวเพลิง ค่ำคืนที่เงียบสงัดนำพาร่างกายที่เหนื่อยล้าจากการเดินทางที่แสนยาวไกลของไอ้จอยให้ค่อยๆจมดิ่งไปสู่ภวังค์การหลับไหล เสียงลมที่โชยพัดระคนไปกับเสียงน้ำตกที่ไหลรินลากนิทราอันลุ่มลึกมาให้เด็กชายได้พักผ่อน ความคิดและความกังวลค่อยๆเลือนหายไปไม่หลงเหลือสิ่งใดแม้แต่ความฝัน นานเพียงใดไม่ทราบได้ไอ้จอยตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงที่รบกวนจิตใจดังเก่า อาการงัวเงียและตื่นกลัวสลับกันไปมาจนเด็กน้อยต้องลุกขึ้นนั่งเพื่อจ้องมองที่มาของเสียงภาพตรงหน้าเขาตอนนี้คือร่างของใครหลายๆคนกำลังยืนถือตะเกียงเจ้าพายุส่องสว่างโร่ทั่วบริเวณ เสียงพูดคุยกันเอะอะจอแจทำให้ไอ้จอยตกตะลึงเพราะไม่คาดคิดว่าจะมีใครอยู่แถบนี้ แล้วเพียงไม่นานชายผู้มีท่าทางเป็นผู้นำกลุ่มคนก็เดินเข้ามาหาไอ้จอยอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว สวัสดีเด็กน้อยเป็นไงมาไงถึงได้มานอนกลางป่าแบบนี้ล่ะ ท่านเป็นใครหรือรู้ได้ไงว่าพวกเราพักอยู่ที่นี่เราชื่อวาสุกรีและนี่ก็คือพี่น้องภาษาของเราเองไม่ต้องตกใจไป เด็กน้อยรู้สึกขนลุกซู่เมื่อชายลึกลับได้เอ่ยนามของตนออกมา มันเป็นชื่อที่น่าเกรงขามและน่าเคารพนับถือในเวลาเดียวกัน เสียงพูดคุยและแสงไฟจากตะเกียงที่ส่องสว่างทำให้หลวงตาเดินออกมาจากกลดด้วยกิริยาท่าทางที่สุขุมนุ่มลึก เหล่าคนที่รายล้อมอยู่โดยรอบรีบทรุดตัวลงนั่งพร้อมก้มกราบนมัสการโดยทันทีที่พบเห็นพระภิกษุ นมัสการพระคุณเจ้าพวกเราไม่ได้มารบกวนท่านและคณะไม่ใช่หรือ เจริญพรท่านทั้งหลาย กลุ่มเราต่างหากที่ต้องขออภัย อาตมาและศิษย์มีพระพุทธองค์กับคำสอนเป็นสรณะ ไม่ได้มีเจตนารบกวนพวกท่านเช่นกัน หลวงตากล่าวพลางยิ้มอ่อนด้วยความเมตตา วาสกรียิ้มรับคำพูดที่สงบเย็นพลางพนมมือเป็นการแสดงความเคารพพระภิกษุ มิได้รบกวนพวกเราหรอกพระคุณเจ้า พวกเราว่าจะมากราบนมัสการท่านตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแล้วแต่เกรงว่าจะเป็นการรบกวนการปฏิบัติธรรมจนเกินไป อ้อพวกท่านนั่นเอง อาตมาและศิษย์รับรู้การมาของท่านแล้วแต่ก็ไม่ได้ทักทายกลัวเด็กน้อยจะตกใจกลัว นี่นี่เป็นผีหรือหลวงตา เณรแดงเอ่ยโพร่งออกมาก่อนที่จะเดินไปลากมือเณรทองจากกลดให้มายืนข้างๆตน ทั้งสองใบหน้าซีดเผือดเพราะรู้สึกตัวว่ากำลังเจอกับสิ่งลี้ลับอีกหนอย่าเสียมารยาทสิ่งไหนควรพูดดันไม่พูดสิ่งไหนควรเงียบก็จงรู้กาลเทศะ หลวงตาหันไปเอ็ดเณรน้อยด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึมจริงจังแต่แล้วก็ถูกทัดทานด้วยวาจาที่หวานนุ่มของวาสุกรี โอ้อย่าไปโทษเด็กเลยพระคุณเจ้าเชิญพวกท่านตามสบายเถิดพวกเราแค่อยากให้ท่านกล่าวเทศนาธรรมสักบทสองบทเพียงเท่านั้น วาสุกรีเชิญพระคุณเจ้านั่งลงบนอาสนะอย่างนอบน้อม ส่วนตนและพวกก็นั่งสำรวมพนมมือรับคำสอนจากหลวงตา ไอ้จอยที่ได้เห็นเหล่าชายหญิงที่รุมล้อมซึ่งนุ่งขาวห่มขาวก็พลันเกิดความเลื่อมใสในท่าทางอันสง่างาม สายลมที่พัดโชยเอื่อยนำพากลิ่นหอมของดอกไม้ป่าบางชนิดล่องลอยมาทำให้ทุกคนรู้สึกสุขใจ หลวงตาที่เริ่มลืมตาก็เอ่ยวาจาอันเป็นปริศนาออกมาให้เหล่าญาติโยมได้รับฟัง อาตมารู้ว่าพวกโยมคือใครแต่ขอร้องอย่าเปิดเผยตัวตนนี้ไอ้ลูกลิงทั้งหลายจะตาเหลือกเอา <laughs> พวกเรามากราบไม่ผิดคนจริงๆได้สิขอรับพระคุณเจ้า วาสุกรีเอ่ยคำพลางหัวเราะจ้าอย่างสุขใจ รอยยิ้มที่แปดเปื้อนใบหน้าเหล่าคนที่รายล้อมก็พลันเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อเณรแดงกล่าวอย่างฉงน
เอาแล้วทำไมไม่บอกล่ะหลวงตาเป็นผีหรือว่าเป็นคน ถ้าเป็นผีจะได้วิ่งตั้งแต่ตอนนี้ ใช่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 หลวงตาบอกเถอะ
ไอ้จอยพยักหน้าพร้อมกับเณรทองเพื่อเป็นการเสริมคำพูดของเณรแดง เด็กน้อยทั้งสามจ้องมองเหล่าคนชุดขาวด้วยท่าทางที่หวาดระแวงพอตัว แต่แล้วก็ต้องนิ่งไปเพราะหลวงตาตัดบทและเริ่มสนทนาเรื่องอื่น ไหน พวกโยมลองบอกมาสิ ว่าอยากจะสนทนาธรรมเรื่องใดเพื่อเราจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในเวลานี้ น่าเลื่อมใสเหลือเกินขอรับ นี่ขนาดพวกเรายังไม่ได้เอ่ยความคิดใดออกมามากมาย ท่านก็เดาใจถูกแล้ว เรามาวันนี้ก็เพื่อจะหารือเรื่องชนชั้นวรรณะนะขอรับ วาสุกรีเอ่ยคำด้วยความสุภาพและค้อมตัวมาข้างหน้าเพื่อขอรับฟังการเทศนาธรรมที่ตนกำลังข้องใจ หลวงตายืดตัวตรงพร้อมกับเปล่งคำพูดที่กังวานใสราวกับว่านั่งอยู่บนธรรมาสน์ ชนชั้นวรรณะ เป็นสิ่งที่อุปโลกขึ้นมาเพื่อแบ่งแยกโดยแท้ แต่สิ่งนี้ไม่อาจกีดกั้นสัจธรรมที่พระพุทธองค์ได้กล่าวเอาไว้เมื่อการก่อน นั่นก็คือ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ไม่ว่าใครก็หนีไม่พ้นหนอ จริงแท้ขอรับ แล้วถ้าพวกเราต้องการให้พระคุณเจ้าไปกล่าวทำโอวาทแก่พวกที่ต่อสู้เพื่อชนเผ่าเราล่ะขอรับ จะทำได้หรือไม่ หลวงตาสะอึกนิ่งกับคำพูดที่มีเลสในของวาสุกรี แต่ด้วยสติและเมตตาอันสูงล้นทำให้ภิกษุชรากล่าวเชิงถามแก่ชายผู้ลึกลับ อาตมากล่าวธรรมได้ทุกที่ทุกเวลานั่นแหละโยม แต่เรื่องที่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ อาตมาขอไม่ยุ่งเกี่ยวนะ แม้แต่เรื่องที่พระธุดงค์รูปนั้นมาขโมยเพชรของเราไปนั่นหรือขอรับ คำว่าพระธุดงค์รูปนั้นสะเทือนถึงความรู้สึกที่ยังค้างคาใจของหลวงตาอยู่ไม่ขาด เหตุไฉนถึงต้องมีพระรูปนั้นคอยก่อเรื่องวุ่นวายให้กับการมาปฏิบัติธรรมครั้งนี้ตลอดเวลา และในจังหวะนั้นเอง เณรแดงก็โผล่คำถามขึ้นมากลางป้องตามนิสัยเด็กอยากรู้อยากเห็น
อย่าบอกนะ ว่าเป็นหลวงพี่ช้าง
วาสุกรียิ้มแห้งๆพลางพยักหน้าเป็นการตอบรับทำให้เหล่าคณะผู้เดินทางถึงกับเกิดอาการผะอืดผะอมทันทีที่ได้ยินชื่อนี้อีกครั้ง เพราะตามปกติแล้วหลวงพี่ช้างเป็นภิกษุที่มีอัธยาศัยดี มีความมุ่งมั่นในหลักธรรมคำสอนอีกทั้งยังเป็นที่เคารพศรัทธาของสาธุชนโดยทั่วไป แต่เหตุใดการไปธุดงค์เพียงไม่กี่เดือนกลับทำให้พระหนุ่มผู้นี้มีนิสัยใจคอเปลี่ยนไปได้ถึงเพียงนี้ เพราะเพชรเม็ดนั้นสำคัญกับชนเผ่าของเรามากหากไม่ได้มันกลับคืนมามีหวังเมืองบาดาลของพวกเราจะต้องลุกเป็นไฟแน่ๆขอรับพระคุณเจ้า เมืองบาดาล ไอ้จอยโพล่งคำถามที่ทำให้ตาเหลือกลานด้วยความตกใจ ก็เมืองของพญานาคไง ไม่น่า
ฮะ อะไรนะเมืองพญานาคเหรอ
เณรแดงตะลึงตาค้างตามไอ้จอยไปเช่นกัน ไม่คิดเลยว่าผู้คนที่นั่งสนทนาธรรมกับหลวงตาอยู่ตอนนี้คือพญานาคทั้งหมด เพชรพญานาคนั้นมีความสำคัญกับเหล่าพญานาคและเหล่าคนธรรพ์ที่อาศัยอยู่ในเมืองบาดาล ซึ่งถ้าหากผู้ใดได้ครอบครองจะสามารถควบคุมฟ้าฝนรวมถึงความเป็นอมตะไม่มีที่สิ้นสุดอสงไขย แน่นอนว่าตัวเรานี้เป็นผู้ปกครองดินแดนนั้น และไว้ใจผิดเพชรนั้นจึงถูกขโมยไป โดยตอนนี้กำลังเกิดสงครามก็เพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่เหนือเราและพวกพ้องเดิมนั่นเอง หลวงตานั่งพิจารณายับยั้งชั่งใจอยู่นานพอสมควร ก่อนที่แกจะเอ่ยปากรับคำเชิญของวาสุกรีเพื่อเดินทางไปยังถิ่นฐานซึ่งกำลังลุกเป็นไฟเพราะการรบราฆ่าฟันกัน และที่สำคัญไปกว่านั้น เพราะต้นเหตุทั้งปวงมาจากหลวงพี่ช้างนั่นเอง จิตใจที่ถูกรบเร้าแลดูช่างเยือกเย็นและมีสมาธิ หลวงตาสั่งให้ศิษย์ทั้งหลายรวบรวมข้าวของสัมภาระเป็นกองเดียวและทิ้งมันไว้ใต้ต้นไทรใหญ่ หากการเดินทางในครั้งนี้ไม่ต้องนำพาสิ่งใดไปนอกจากจิตใต้สำนึก เด็กและเณรทั้งสามทำตามหลวงตากำชับอย่างรวดเร็วก่อนที่จะไปนั่งรวมตัวข้างวาสุกรีเพื่อทำสมาธิสำรวมกายใจ เพียงพริบตาเดียวร่างกายและจิตวิญญาณที่เหมือนถูกกระชากให้หลุดออกจากกัน ก็นำพาคนทั้งหลายเดินทางเข้าสู่ประตูเมืองบาดาลอย่างง่ายดายวาสุกรีเจ้าเมืองบางบทกล่าวแนะนำพวกเขากับยามเฝ้าประตูเมืองรวมไปถึงบริวารทั้งหลายทั้งมวล เสียงซุบซิบนินทาเกิดขึ้นทันทีเมื่อหลวงตาย่างเท้าเข้าสู่เมืองบาดาลนั้น แต่ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพวกเขาถึงได้มีกิริยาแบบนี้ นี่แหละขอรับเมืองของเรา และอีกฟากหนึ่งก็เป็นเขตแดนที่กำลังต่อสู้กัน วาสุกรีเอ่ยขณะที่เมื่อมองไปข้างหน้าด้วยสายตาที่เศร้าใจ ที่โยมให้อาตมาลงมาที่นี่ ก็เพื่อจะให้มาห้ามทัพใช่หรือไม่ <laughs> สมแล้วที่เป็นพระธุดงค์ผู้ทรงอภิญญา นี่ก็คงจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดแล้วหากไม่อยากรบราฆ่าฟันกัน วาสุกรียิ้มแป้นทันทีที่หลวงตาเอ่ยคำที่ตนอยากได้ยินเพราะความมุ่งหวังที่จะนำพาความสงบสุขกลับคืนมาย่อมเป็นข้อเสนอที่ดีที่สุดสำหรับผู้นำ รีบไปเถิดโยมอย่าให้ต้องมีการเสียเลือดเสียเนื้อไปกว่านี้เลย หลวงตาเดินตามวาสุกรีตรงไปยังเขตแดนที่มีการเตรียมความพร้อม ทำการศึกเพื่อแย่งชิงตำแหน่งเจ้าผู้ครองเมืองบาดาล ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้เหล่าสามเณรน้อยและไอ้จ่อยถึงกับตกตะลึงเพราะสิ่งที่ได้เห็นคือร่างของคนธรรพ์และพญานาคหรืองูใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วน ความขนพองสยองเกล้าเข้ามาเยือนพวกเขาทันที ที่งูยักษ์เกร็ดสีลุ้งเหล่านั้นย่อกายจำแลงลงเป็นคนที่สวมเสื้อผ้าหรูหราสวยงาม ฝากฝั่งตรงข้ามคือเหล่าพญานาคอีกวงหนึ่ง ผู้คนเหล่านั้นร่างเดิมคืองูยักษ์ที่มีร่างกายกำยำล่ำสันและมีเกร็ดสีดำตลอดทั่วสารพางกาย เสื้อผ้าหน้าผมที่แลดูโหดเหี้ยมผิดไปจากทางฝั่งของวาสุกรี บ่งบอกอุปนิสัยใจคอของนาคเหล่านั้นได้เป็นอย่างดี เมื่อวาสุกรีและเหล่าหลวงตาหยุดชะงักอยู่กับที่ ทางฝั่งฟากโน้นก็ตะโกนท้ารบออกมาด้วยภาษาที่ฟังไม่ค่อยเข้าหู เฮ้ย พวกเอ็งหมดปัญญาต่อสู้จนถึงขั้นไปตามมนุษย์เนื้อนุ่มมาออกหน้าแทนแล้วเลยวะไอ้วาสุกรี เอ็งไม่ต้องพูดมากไอ้ผู้ชง ท่านผู้นี้ก็คือหลวงตาที่มีอภิญญาสูงส่งท่านหนึ่งเลยนะ <laughs> เหมือนกับไอ้คนที่ขโมยเพชรพญานาคของเราไปนั่นหรอวะ มาเถอะพ่อจะเคี้ยวให้เปื่อยเลย พญาผู้ชงกล่าวคำเย้ยหยันฝ่ายพญาวาสุกรีด้วยถ้อยคำที่ด้อยค่า แต่หลวงตากลับยืนสงบนิ่งด้วยสติอันมั่นคงไม่แยแสกับคำปรามาสที่ผ่านหู หลวงตาเรากลับไปที่เดิมของเราดีกว่าไหม ฉันว่ามันน่ากลัวพิกลนะ เณรแดงเกาะแขนหลวงตาพลางเขย่าเพื่อรบเร้าให้กลับไปยังถิ่นเดิม แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาก็คือรอยยิ้มที่ไม่ยินดียินร้ายต่อทุกสิ่ง ปัดโธ จะโวยวายหาอะไรเณรแดง หลวงตาก็อยู่นี่ทั้งคนจะไปกลัวอะไรวะ เอ้ยทั้งจ่อยทั้งแดงจะพูดเสียงดังสิหลวงตาและท่านวาสุกรีกำลังคุยธุระกันอยู่ เณรทองกล่าวทัดทานเพื่อนเกลอทั้งสองก่อนที่ทุกอย่างจะวุ่นวายมากกว่านี้ แต่แล้วเพียงไม่นานความโกลาหลก็บังเกิดขึ้นอย่างที่ไม่มีใครอยากจะพบเจอ ในพริบตานั่นเองทางฝั่งของพญาผู้ชงก็ทำการเปิดศึกเพื่อเป็นการท้าทายอำนาจของพญาวาสุกรี กองทัพแถวหน้าของพวกมันจำแลงกลายกลายเป็นพญางูตัวใหญ่เท่าต้นตาลสีดำมะเมื่อมพร้อมแผ่พังพานสายหัวไปมาราวห้าสิบตน เหล่างูแนวหน้าโก่งคอขย้อนพิษเป็นละอองฟองฟุ้งพุ่งเข้าใส่ทัพของวาสุกรี กลุ่มควันและน้ำเหนียวเหนียวสีเหลืองสาดกระเซ็นถูกลำตัวเหล่าทหารและก้อนหินที่วางเรียงรายอยู่ตรงหน้า ทำให้มันละลายกลายเป็นไอ ลอยลับไป หลวงตาที่ยืนขวางหน้าเด็กๆก็พลันร้องสั่งให้พวกนั้นถอยไปด้วยความเป็นห่วง อ้าวไอ้ลูกลิงถอยไป งานนี้งานใหญ่แล้วอย่ามัวพูดมาก ไปหลบหลังก้อนหินโน่นก่อนไปเร็วหาผ้ามาปิดจมูกด้วยนะ วาสุกรีชี้ไม้ชี้มือสั่งให้เด็กๆไปแอบซ่อนอยู่หลังโขดหินและเอาผ้าปิดจมูกเพื่อไม่ให้สูดดมควันพิษเข้าไป แล้วหลังจากนั้นไม่นานพญานาคหนุ่มก็ร้องส่งสัญญาณให้เหล่าบริวารของตนทำการโต้ตอบสิ่งที่ฝั่งโน้นส่งมา ภาพของชายที่จำแลงกายเป็นงูเกร็ดสีลุ้งก็บังเกิดขึ้นแทบจะในนาทีนั้นเช่นกัน เหล่างูยักษ์สีลุงพลันยกกายขึ้นสูงเสียดเมฆก่อนที่จะพ่นน้ำลงมาราวกับห่าฝนกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากส่งให้ร่างของพญานาคฝั่งตรงกันข้ามกระเด็นขาดท่อนไปเพราะความรุนแรง เสียงชัยโยโห่ร้องของทั้งสองฝ่ายดังประสานกันจนฟ้าดินสั่นสะเทือน แต่ทั้งนี้ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะ ฝ่ายพญาภุชงค์จึงร้องสั่งให้บริวารกลั่นละอองพิษพ่นใส่ฝั่งตรงข้ามอีกคำรบหนึ่ง ด้านพญาวาสุกรีไม่รอช้า จึงสั่งจัดการพ่นน้ำสวนกลับออกไปในพริบตาเดียวกัน การปะทะกันระหว่างสายน้ำและหยดพิษทำให้เกิดเสียงฉู่ฉาคล้ายใครเอาน้ำไปราดบนกองไฟ หมอกควันที่เกิดขึ้นส่งผลให้เหล่านักรบของทั้งสองฝ่ายล้มลงด้วยความปวดแสบปวดร้อน หลวงตาซึ่งทนดูผลของสงครามนี้ไม่ไหวจึงตั้งใจเอ่ยคำทัดทานชนเผ่าผู้สูงศักดิ์ทั้งสอง ภิกษุชราเดินฝ่ากลุ่มนาคและเหล่าคนธรรพ์ออกไปโดยไม่ได้บอกกล่าวผู้ใด และเป็นเวลาเดียวกันนั่นเองที่หมู่ผู้วิเศษทั้งหลายต่างดาหน้าเข้าหากันเพื่อตะลุมบอน เสียงโห่ร้องเซ็งแซ่จนมืดฟ้ามัวดิน เหล่าเด็กน้อยที่แอบอยู่หลังโขดหินกอดกันกลมด้วยความหวาดกลัว ไม่เคยคาดคิดเลยว่าชีวิตนี้จะได้เจออะไรที่น่าหวาดหวั่นเช่นนี้ จากนั้นเพียงไม่นานเสียงประดาบและจ้วงฟันก็ดังขึ้นจากทั่วสารทิศ ภาพการนองเลือดเกิดขึ้นภายในชั่วพริบตาเดียวหยุดเถิดโยมทั้งหลาย หลวงตาตะเบงเสียงห้ามทัพแต่กลับไม่มีผู้ใดให้ความสนใจเลยแม้แต่น้อย ความโหดร้ายและรุนแรงยังคงเกิดขึ้น โดยไม่มีทีท่าว่าจะหยุดหย่อน เด็กๆที่นั่งซุกหัวอยู่ก็พลันยืนขึ้นพร้อมตะโกนป้องปากเรียกให้หลวงตากลับมา หลวงตาอย่าเข้าไปมันอันตรายกลับมากลับมานี่เถอะ ไม่เพียงแต่หลวงตาจะไม่เดินกลับมาแต่ยังคงดาหน้าเข้าไปสู่กึ่งกลางสงครามเพื่อมุ่งหวังจะหยุดการต่อสู้ที่ไร้เหตุผลเช่นนี้ จังหวะรบของเหล่าพญานาคที่บางตนก็พ่นพิษบางส่วนก็พ่นน้ำสลับไปมาข้ามหัวหลวงตาแบบเส้นยาแดงผ่าแปด แต่ไม่มีเลยสักนิดที่จะระคายผิวหนังพระผู้ทรงศีล อาตมาขอบิณฑบาตเถอะโยมทั้งหลายขอทีเถอะพอได้แล้ว หลวงตาตะโกนลั่นออกไปแต่เหมือนเป็นเพียงสายลมที่พัดไปโดนก้อนหินเท่านั้นเอง ถึงกระนั้นความพยายามหนที่สามก็ยังปรากฏให้เหล่าศิษย์ได้พบเห็น พอสักที อย่ารบราฆ่าฟันกันอีกเลยอาตมาขอละ เสียงตะโกนที่แผดก้องเป็นครั้งที่สามและดูเหมือนจะไม่มีผลอันใดกับการพุ่งรบที่ถึงพริกถึงขิงเช่นนี้ หลวงตาถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนที่จะยืนพนมมือสงบนิ่งบ่งบอกให้รู้ถึงความเอาจริงเอาจังในการห้ามศึก วิรูปักเขหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเม ชัพพยาปุตเตหิเมเมตังเมตัง หลวงตาเริ่มต้นกล่าวบทสวดขันธปริตที่คล้ายคลึงกับมนต์คาถาอาลัมพายซึ่งมีจุดมุ่งหมายในการปราบฤทธิเดชของเหล่าพญานาคให้สิ้นไป เสียงที่กังวานใสสวดผ่านอากาศขจรไปทั่วทั้งสนามรบ เหล่านาคและคนธรรพ์ต่างกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดแสนทรมานบางตนถึงกับดิ้นเร่าเอามืออุดหูแต่ก็ไม่สามารถต้านทานพุทธานุภาพของพระคาถานี้ได้ แต่ถึงอย่างไรหลวงตาก็ยังคงสวดบทดังกล่าวนี้ต่อไปจนกว่าเจ้าแห่งนาคทั้งสองจะวางดาบและยอมจำนน พอเถอะหลวงพ่อเจ็บปวดเหลือเกินแขนขาเราไม่มีแรงต่อสู้ต่อไปอีกแล้วพอเถอะ พอได้แล้ว <coughs> พอได้แล้วพระคุณเจ้าเรายอมวางดาบไม่ต่อสู้แล้ว <coughs> พญาวาสุกรีและพญาภุชงค์กล่าวอ้อนวอนหลวงตาด้วยความทุกข์ทรมานเจ็บปวดเจียนตาย พวกนาคชั้นสูงไม่คิดเลยว่าจะมีมนุษย์หน้าไหนสามารถบังคับพวกเขาได้ถึงเพียงนี้ หลวงตายอมผ่อนลมหายใจเพื่อนั่งลงทำสมาธิที่กลางเนินดิน เณรแดงเณรทองและไอ้จอยวิ่งตามมาสมทบพระอาจารย์ด้วยอาการที่ตื่นกลัวเหลือประมาณ เป็นยังไงบ้างหลวงตาโอ้โห เฉียบไปเลย พวกเอ็งนั่งเงียบๆนี่ไม่ใช่เวลาจะมาชื่นชมกัน เณรแดงถูกหลวงตาเอตโลเพราะโพล่งคำพูดเยินยอทำให้เสียสมาธิ แต่หลวงตาก็แอบเห็นเณรทองและไอ้จอยแอบหัวเราะด้วยความสมน้ำหน้าที่เณรแดงถูกตำหนิเพราะไม่รู้จักเวล่ำเวลา ภาพของซากงูยักษ์พร้อมกับร่างของคนธรรพ์ทั้งหลายนอนตายเกลื่อนทับถมปนเปไปกับร่างของผู้รอดชีวิตแต่ยังเอามืออุดหูเพราะเกรงกลัวอำนาจของพระคาถาอันเข้มขลัง หลวงตาส่ายหน้าไปมาพลางคลายมนต์สะกดและเรียกให้วาสุกรีและภุชงค์เข้ามานั่งคุยด้วยกันใกล้ๆเจ้าแห่งพงเผ่านาคทั้งสองเดินโซซัดโซเซมาหาหลวงตาด้วยอาการที่สำรวม ร่องรอยบาดแผลที่ได้รบรากันดูเหมือนจะไม่เท่ากับความปวดร้าวที่มาจากมนต์สะกดซึ่งมีฝากไว้ให้ตั้งแต่ครั้งบรรพกาล ถึงแม้อย่างไรก็ดีหลวงตาก็กล่าวสนทนากับเจ้าแห่งนาคทั้งสองด้วยวาจาที่นิ่งสงบเต็มไปด้วยความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจริญพร ท่านผู้เป็นเจ้าแห่งนาคพงพันธ์ทั้งสอง ตั้งแต่เกิดมา อาตมาก็ไม่เคยได้พบเจอเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อนหรอก คราวนี้ถือว่าเรามีบุญร่วมกรรม จนวาสนานำพาให้ได้มาพบณที่แห่งนี้ เชิญนั่งลงแล้วก็พูดจากันด้วยเหตุและผลเถิด น้ำเสียงที่น่าเลื่อมใสเปล่งโน้มน้าวใจให้ผู้ชงนาคก้มกราบนมัสการและขอขมาไปในตัว นมัสการพระคุณเจ้า ต้องขออภัยด้วยเถิดหากว่าเราได้ล่วงเกินท่านไปด้วยคำพูดที่เต็มไปด้วยความโอหังอวดตน คราวนี้ได้รู้ฤทธิ์ผู้ทรงศีลแล้ว เราและบริวารยอมเจรจากับท่านแต่โดยดี ไม่ใช่เจรจากับอาตมา โยมต้องเจรจากับจอมนาควาสุกรีต่างหากละโยม ผู้ชงแสดงอาการเก้อเขินเล็กน้อยเมื่อหลวงตากล่าวบ่ายเบี่ยงการเจรจาไปให้วาสุกรี ทั้งสองยื่นมือมาสัมผัสกันเพื่อเป็นการแสดงออกถึงการยอมสงบศึก เพราะเพชรเม็ดเดียวแท้ๆทำให้ท่านและข้าต้องผิดใจกัน มันก็คือธรรมเนียมที่เรายึดถือกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนี่ท่านวาสุกรี นาคตนใดได้ครอบครองเพชรเพชรนั้นก็ถือว่าได้ครอบครองนครบาดาลนี้ไปด้วย ปู่ของท่านก็ชิงเพชรเม็ดนั้นมาจากปู่ของข้า พญาผู้ชงกล่าวตอบพญาวาสุกรีด้วยอาการขุ่นเคืองอยู่ในที แต่แล้วก็ต้องเงียบปากไปเพราะหลวงตาขยับตัวและเริ่มเอ่ยทัดทาน พวกโยมทั้งสองก็ต่างบำเพ็ญเพียรมาเนิ่นนาน กว่าจะได้มาเป็นเจ้าแห่งนาคในเผ่าพันธุ์ของตนไม่ใช่หรือ เหตุไฉนถึงไม่ได้น้อมคิดถึงหลักคำสอนของพระพุทธองค์ เรื่องสิ่งของนอกกายและความไม่จีรังกันบ้าง เหตุไฉนถึงต้องแบ่งแยกและชิงดีชิงเด่นกัน กี่เลือดเนื้อกี่ซากศพที่พวกโยมต้องย่ำผ่านเพื่อให้ตนได้เป็นใหญ่ในภพภูมิ อาตมาไม่อาจตัดสินเรื่องการครองบัลลังก์ของพวกโยมได้ แต่อาตมาเชื่อและศรัทธาในกฎแห่งกรรมเหลือเกิน แต่ถึงอย่างไรพวกเราก็ต้องมีเพชรเม็ดนั้นเพื่อรักษาสมดุลแห่งเมืองบาดาลขอรับหลวงตา ใช่ขอรับการรบกันครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการชิงตำแหน่งแต่เป็นการตำหนิความสะเพร่าที่ปล่อยให้เพชรถูกขโมยไปต่างหาก ผู้ชงกล่าวเสริมคำของวาสุกรีด้วยความมั่นใจแต่หลวงตากลับมองแย้งไปอีกทาง ตำหนิแบบไหนกัน ถึงต้องใช้ชีวิตและเลือดเนื้อเข้าแลกแบบนี้ มันไม่ถูกต้องนะโยมทั้งสอง สัญญาสิ ว่าจะไม่รบราฆ่าฟันกันอีก พระคุณเจ้าโปรดเห็นใจพวกเราด้วยเถิดขอรับ วาสุกรีกล่าวอ้อนวอนหลวงตาและผู้ชงก็พนมมือพยักหน้าเห็นด้วยกับเขาเช่นกัน ฮ่า วิบากกรรมของอาตมาและศิษย์โดยแท้ การมาธุดงค์ครั้งนี้ แทบจะถือว่าขาดลงอย่างสิ้นเชิง แต่เอาเถิด ถือว่าเป็นการลบล้างความผิดพลาดที่ผ่านมา โยมทั้งสองกำลังหมายถึงเพชรเม็ดนั้นใช่ไหม พญานาคทั้งสองพยักหน้าตอบรับโดยพร้อมเพรียงกัน ได้สิ อาตมาและศิษย์จะหากลับมาคืนให้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม โปรดติดตามตอนต่อไป